แม้อยู่ป่าก็ยังต่างกันหลายความหมาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตรห้าจำพวกเหล่านี้มีอยู่ ห้าจำพวกอย่างไรเล่า ห้าจำพวกคือ อยู่ป่าเพราะความโง่ เพราะความหลง 1. อยู่ป่าเพราะเป็นผู้ปรารถนาลามก ถูกความปรารถนาครอบงำ 1. อยู่ป่าเพราะจิตฟุ้งซ่านจนหลงไหล 1. อยู่ป่าเพราะคิดว่าพระพุทธเจ้าและสาวกของพระพุทธเจ้าสรรเสริญ 1. เป็นผู้อยู่ป่าเพราะอาศัยความปรารถนาน้อยโดยตรง เพราะอาศัยความสันโดษโดยตรง เพราะอาศัยความขัดเกลากิเลสโดยตรง เพราะอาศัยปวิเวกโดยตรง เพราะอาศัยความต้องการเช่นนั้นโดยตรง 1. ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล ภิกษุผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตรห้าจำพวก ภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาภิกษุผู้ถือการอยู่ป่าห้าจำพวกเหล่านี้ พวกที่อยู่ป่าเพราะอาศัยความปรารถนาน้อยโดยตรง เพราะอาศัยความสันโดษโดยตรง เพราะอาศัยความขัดเกลากิเลสโดยตรง เพราะอาศัยปวิเวกโดยตรง เพราะอาศัยความต้องการเช่นนั้นโดยตรง นี้เป็นพวกที่เลิศ ประเสริฐ เด่น สูงสุด ประเสริฐกว่าทั้งหมด แห่งภิกษุผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตรห้าจำพวกเหล่านี้ เปรียบเหมือนนมสดได้มาจากแม่โค นมส้มได้มาจากนมสด เนยข้นได้มาจากนมส้ม เนยใสได้มาจากเนยข้น หัวเนยใสได้มาจากเนยใส ในบรรดารสเกิดแต่แม่นมโคทั้งหลายเหล่านั้น หัวเนยใสปรากฏว่าเป็นของเลิศ ฉันใดก็ฉันนั้น